ฉันไม่รู้จะดีจะอยากจะเธอเปล่าแต่ไม่รู้จะดีจะได้พบเธอไหมแต่อยากระบายเป็นเพลง เพื่อบอกให้เธอรู้ สิ่งที่อยู่ในใจฉันเพราะทุกวันฉันยัง คิดถึงเธอแต่ว่าวันไหนวันนี้เรายังอยู่ด้วยกัน ที่ฉันจะมีความสุข บอกคำว่ารัก ทำอะไร มากมายที่ ก็หากวันในวันนี้เรายังอยู่ด้วยกัน ไม่รู้ว่าที่ฉันจะมีความสุขมากแค่ไหน คงได้ทำให้เธอยิ้ม คงได้บอกคำว่ารักเธอ คงได้ทำอะไรอีกมากมายที่ยังค้างคาเธอจะไม่ได้
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณโซเชียลนะเดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวเจอกัน
พี่เต๋อครับ แก้ feedback มาเยอะ
ขอถ่ายด้วยนะคะ
เข้าเลยค่ะ เข้าเลยค่ะ
หนึ่งสอง อีกรูปนะคะหนึ่งสอง ขอด้วยนะคะ ค่ะ
ขอหลายๆรูปก็ได้
โอเคครับ
ดูนะ
แอลเอ้ย ไม่ต้องถ่ายแล้วค่ะ ฉันเห็นอยู่ในวิดีโอเลยค่ะ
กดรัวๆแชะแชะแชะ
พี่จ๋าจ๋า ไม่เกิดพี่
มองกล้องด้วย พี่ก้องยังไม่มาไม่ใช่
ใช่ไหมพี่ แล้วไงพี่
พี่ก้องยังไม่มาไม่ใช่เขา ไม่ใช่ คนนี้ขอ ชี้กล้องนี่ดูทำหน้า
ไม่รู้ว่าสั่นหรือไม่สั่นมึงถ่าย
โอเคค่ะคนอื่นเอาเฮ้ยคนอื่นมั้งค่ะคนอื่นมั้ง ค่ะค่ะเขาได้เลยเขาได้เลย
รูปไหม
ค่ะ ได้เลยค่ะได้เลย
นี่มีเสื้อแฟนคลับใช่ไหมคะเนี่ย
ยังค่ะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ
ยังค่ะยังค่ะยัง อันนี้แค่เฉพาะกิจค่ะเฉพาะกิจ
ปากกาไปไหนอ่ะ
กด
เสร็จ โหยหนุ่มไม่รู้งานเลยอะหนุ่ม
เอาสีใหม่ไหม พี่ด้วยนะเสื้อสิบปกรณ์ พี่เถอะ
เสื้อสิบปกรณ์
งงไปหมดเลย สปอตไลท์นะหนูนะ นี่ ตัดคนไว้ แล้วเราก็วิ่งมาทันที พี่เห็นน้อง
ถ่ายเข้าไปเลยค่ะไปเลย
คนถ่ายนี่ได้ไหม
ลูกชอบพ่อไม่ชอบเหรอคะ
แฟนชอบ
แฟนชอบ
ย่ออีกย่ออีกหนุ่มย่ออีกโอ้ยยังไม่ถึงครึ่งก็เลย ถ้าสวย
ยังไม่ถ่ายรูปคู่เลยอ่ะ ไปดิ
หนุ่มบอกโอ้ยตะคริวกินขาแล้ว
ถ่ายซ้ำ
หนุ่มบอกโอ้ยตะคริวกินขาแล้ว
ถ่ายซ้ำ
โอ้โห
ขอ
ถ่ายตัวเอง
พี่นก ขี้เกียจเอี้ยวแล้วพี่
ถ่ายตัวเองก็ได้
ไม่ถ่ายไม่ถ่าย
ไม่ถ่าย
โอ้โห หนุ่ม
หนุ่มเหนื่อยแค่จะเรียน
พอแล้วแอลเอ้ย
จริงไหม เข้าไปเข้าไปค่ะเข้าไปเข้าไปโอเคโอเคเขาบอกรอนานแล้ว ขวดนี้พี่เพนเอาใช่ไหมขวดนี้พี่เพนเอาใช่ไหมขวดนี้ตีตูดหนู ขอ
ต่อคิวเซลฟี่ สุดท้าย
เขียนกำกับเลยขวดนี้ได้ไหม
ตรงนี้แหละที่มาร์กเพราะตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ขอบคุณนะ